สวัสดีครับ อาจารย์นักดนตรีทุกท่านครับ มื้อนี้ผมจะมาทำคลิปตอบคำถามเรื่องสเกลครับ มีไอ้นักดนตรีมือใหม่เพิ่นสอบถามผมมาว่าไอ้สเกล ใส่สเกลหยังเล่นหมอลำ ไล่จั่งใดนะครับ เดี๋ยวผมสิมาทำคลิปตอบคำถามว่าใส่สเกลหยังเล่นหมอลำแล้วก็ไล่จั่งใดบ่ครับนะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ผมจะยกตัวอย่าง A minor นี่ครับ A minor ฟอร์มนี้เนาะ ไอ้สเกลที่เล่นหมอลำใช้สเกลเป็น minor นะครับ จำไว้เด้อครับว่าเป็น minor ใช้สเกล minor ในการเล่นหมอลำ ไล่จั่งใดแม่นบ่ครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งผมไล่เด้อครับ ฟังเสียงเอาเด้อครับ ไอ้ ไอ้ E minor เนาะ ผมยกตัวอย่าง E minor เราจะเริ่มเอาแบบทันเป็น บ่แม่นฟอร์มเต็มมันเนาะครับ ฟอ ถ้าบ่แม่นฟอร์มเต็มมัน เราสิไล่อยู่นี่ซะก่อนครับ สาย สายสี่นะครับ เราสิ เราสิไล่เป็น นี่ครับสเกล minor มีแค่ส่ำนี้ครับ เอาใหม่ช้าช้านะครับ ลองฟังเสียงเอาเบิ่ง ฟังเสียงเอานะครับ อ่ะ นี่ครับ มีแค่ส่ำนี้ครับสเกล minor เพราะฉะนั้นแล้วในการเล่นหมอลำ เราก็เล่นแค่อยู่ในส่ำนี้ครับ ที่ผมสอนไล่ไป นี่ครับ เราก็เล่นอยู่ในแค่ส่ำนี้ บัดทีนี้ ท่านถามว่า ขั้นแรกเราก็ต้องไล่มันคล่องซะก่อนนะครับ จำนะครับ ฟอร์ม เราจำแค่ฟอร์มนิ้วนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่าง E minor แม่นบ่ครับ บัดเราสิเล่น B minor ก็ไล่แบบเดียวกันกับ A นะครับ แค่เราเปลี่ยนช่องมาเล่น อ่า พอเข้าใจบ่ครับ เราสิเล่นเป็นอยู่ไสก็ช่าง เล่นเป็น เล่นอยู่ เล่นอยู่ E เราก็ไล่แบบเดียวกันครับ เห็นบ่ เราสิเล่นอยู่ไสก็ช่าง ของ minor เราก็สิไล่แบบเดียวกัน เราสิเว้าถึงฟอร์มนี้ก่อนนะครับ มันมี minor มันจะมีสองฟอร์มเดียว อีกฟอร์มหนึ่งผมจะมาอธิบาย แต่ว่าเราสิเว้าฟอร์มพื้นฐานมันซะก่อน นี่ครับ ฟอร์มพื้นฐาน นี่ เว้าให้มือใหม่เพิ่นเข้าใจ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาในการฝึกหมอลำแม่นบ่ครับ สังเกตบ่ เรา เราจำตัวที่ผมสอนไล่ได้เนาะ นี่ครับ บางเทื่อเราอาจ เราอาจจะบ่ไล่เต็มก็ได้ เห็นเป็นหมอลำ เราอาจจะเล่นลายหมอลำบ่ เห็นบ่ครับ มันอยู่ในสเกลซุตัวเลย สังเกตเห็นบ่ เห็นบ่ครับ อยู่ในสเกลซุตัว แค่เราสิหาเป็นลายเรา เราสิเล่นจั่งใด เพราะว่ามันมีหลายลายนะครับ แค่มันก็บังคับ บังคับแล้วว่า เออ ว่าสมมุติว่าเราไปฟังลายใดมาก็ช่าง เราก็มาแกะในสเกลนี่มันก็สิอยู่ในส่ำนี้ล่ะ นี่ครับ เราไปฟังลายใดมาก็ช่าง ถ้าเป็นสเกล minor ลาย ลายหมอลำสเกล minor มันก็สิอยู่แค่ส่ำนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราแกะปึ๊บ เราแกะลายหมอลำ เราก็แกะอยู่ในแค่ส่ำนี้ เห็นบ่ครับ มันก็อยู่ใน อยู่ในสเกลเลย สังเกตดีดีบ่ครับ เพราะว่าผมไล่บ่ อยู่ อยู่ อยู่นี่เบิดเลยครับ บ่ได้ออกจากนี้ นี่ครับ มันก็อยู่ในส่ำนี้ เราสิไปฟังลายใดมาก็ช่าง เราก็มาแกะในสเกล minor minor ครับ อยู่คีย์ใดเราก็ไปฟังมา สิเล่นอยู่คีย์ A minor B minor ฟอร์มนิ้วก็ไล่แบบเดียวกันเบิด อ่า พอเข้าใจนะครับมือใหม่ โอเคเนาะครับเนาะ นี่ก็สิมาบอกแนวทางสเกลเนาะครับ สเกลที่ใช้คือสเกล minor นะครับ จำไว้ในการเล่นหมอลำ เล่นลายหมอลำเต้ย ลายลำซิ่ง ลายลำเพลิน สิใช้สเกลไอ้ minor อ่า พอเข้าใจเนาะ พื้นฐาน พื้นฐานนี่สิเป็นพื้นฐานนะครับสำหรับมือใหม่เรื่องสเกล เห็นบ่ครับ เราแค่ไล่ เรา ส สเต็ปแรกเราก็ไล่มันคล่องซะก่อน เห็นบ่ครับ เราไล่แค่ส่ำนี้ มันก็ได้กลิ่นอายหมอลำแล้ว อันนี้พวก พวก พวกนี้ แค่นี้แค่เราอยากให้รู้ทาง ทางของสเกลซื่อซื่อครับ บัดนี้เราอยากมาเล่นลายหมอลำแม่นบ่ เราก็หา เราก็ไล่ไปเรื่อย เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ตัวนี้ก็มีเดะ เพราะว่าสเกลแม่นบ่ครับ คือบาง บางลายมันก็อาจสิบ่ได้เล่นเบิดซุตัวนะครับ เพราะว่าเราก็บ่รู้ว่าแต่ละลายเขาเล่นจั่งใด แต่ว่าพื้นฐานการหา การหาไอ้ว่าไอ้เพลงนี้มันเล่น ไอ้ลายลำนี้มันเล่นอยู่หม้องใด มันก็อยู่แค่ส่ำนี้ครับ อยู่แค่ในสเกลปึ๊บ นอกนั้นเราก็มาเรียบเรียง เราก็มาจับใส่เลยว่า เออ ว่า เออ ลายนี้เล่นอยู่หม้องใดแหน่ คือจั่งลาย ลายเต้ยเมื่อกี้ เห็นบ่ครับ มัน มันก็อยู่ในสเกลที่ผมสอนไปซุตัวเลย บ่ได้ออกจากนอกสเกลเลย บ่ บ่มีออกนอกจากสเกลเลยนะครับ อ่า พอเข้าใจแม่นบ่ครับ นี่ก็เป็นพื้นฐานเรื่องสเกลนะครับ ก็นี่ก็ลองเอามือใหม่ลองเอาไปฝึกเบิ่ง วิธีการไล่ก็บ่ยากครับ เดี๋ยวสิผมสิไล่เบิ่งช้าช้าอีกรอบหนึ่ง เริ่มสายสี่ครับ อ่า นี่เป็นสเกล minor หรือเราจะไล่เป็นแบบนี้ก็ได้ อ่า ก็ได้คือกันครับ เพราะฉะนั้นแล้ว แต่ว่า เพราะฉะนั้นแล้วไอ้ เราสิได้ลายใดมาก็ช่าง เราก็มาแกะอยู่ในส่ำนี้ล่ะ มันก็สิง่ายนะครับ โอเคนะครับ นี่คือเป้าหมายของสเกลคือหนึ่งเราแกะเพลงมันสิง่าย เรื่องเรื่องแกะเพลงมันก็จะง่ายแม่นบ่ครับ เออ เรา เรา เราได้ลายลำมาปึ๊บนี่ เออ เรารู้แล้วว่าลายนี้เล่นอยู่ A minor A minor ปึ๊บเรารู้แล้วว่าเออสเกล เห็นบ่ เราก็แกะได้แล้วว่าเออมันมันต้องอยู่ส่ำส่ำนี้ล่ะ แต่มันสิอยู่ช่องใดเท่านั้นล่ะ มันต้องอยู่ใน มันมันสิอยู่ในส่ำนี้ล่ะครับ แต่มันบ่รู้ว่าเสียงมันสิอยู่หม้องใดเท่านั้น เราก็เอาค่อยค่อยมาเรียบเรียงเอา เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ น่ะ อ่า พอเข้าใจบ่ครับ นี่นะครับก็คือสิมาตอบคำถามเรื่องสเกลนะครับ อ่า ก็สิประมาณนี้ครับ ลองเอาไปปรับใช้เบิ่งนะครับบัดนี้ว่า ไอ้ เราอยากเล่นจั่งใด แต่พื้นฐานเรื่องสเกลมันก็มีแค่ส่ำนั้นล่ะครับ สิเล่นอยู่คีย์ใดก็ช่าง อ่ะ ก็ไล่ไปเดียวกัน โอเคนะครับเนาะ อี พี นี้ก็จะมาตอบคำถามมือใหม่เพิ่นถามเรื่องสเกลว่าเล่นสเกลอิหยังในการเล่นหมอลำ ก็คือเป็นสเกล minor อ่า การไล่จั่งใดผมก็สอนไล่ไปแล้ว ลองเอาไปหัดไล่เบิ่ง โอเคนะครับ นี่เป็นพื้นฐาน การไล่พื้นฐานนะครับ เดี๋ยวพอไล่คล่องแล้วเราจั่งมาเล่นลายหมอลำได้ ถ้าเราไล่สเกลบ่คล่องนี่ยากครับสิไปเล่นลายหมอลำได้ พื้นฐานก็แรกก็คือต้องแม่นสเกล นี่สิ่งสำคัญนะครับ โอเคเนาะครับเนาะ อี พี นี้ก็มีแค่ส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนลายหมอลำลงอีกนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย